สวัสดีครับ อร่อยเลิศกับคุณหรีดในสัปดาห์อาหารนานาชาติวันนี้พามาที่ร้าน Hippopotamus แห่งนี้ครับ ผู้ที่ชื่นชอบรับประทานสเต็กมาที่นี่รับรองไม่ผิดหวัง เพราะร้านนี้เป็นแฟรนไชส์ร้านดังอันดับหนึ่งจากฝรั่งเศส เปิดมา 45 ปี มี 170 สาขาทั่วโลก โดยเชฟนั้นต้องผ่านการอบรมจากประเทศฝรั่งเศส ไม่น้อยกว่า 3 เดือน จึงจะสามารถทำหน้าที่เชฟปรุงอาหารให้ลูกค้าได้ครับ คุณภาพวัตถุดิบก็ระดับพรีเมียมเลยครับ เพราะอย่างเนื้อนั้นก็นำเข้ามาจากประเทศอเมริกา และออสเตรเลียเป็นหลักครับ ส่วนอาหารก็ใหญ่สมชื่อร้านจริงๆ อย่าง escargot ตัวใหญ่ยักษ์บาร์บีคิว rib ที่เนื้อร่อนด้วยการอบทาด้วยซอสบาร์บีคิวสูตร homemade โอ้โหยั่วน้ำย่อยจริงๆครับ แต่เมนูที่ร้าน Hippopotamus จะนำเสนอในวันนี้ เป็นพระเอกอย่างสเต็กที่มีความพิเศษสุดๆ จะพิเศษขนาดไหน และเพราะอะไรตามกูรูอาหารอินเตอร์ คุณหรีดและดิพันธ์ไปกันเลยครับ
ขณะนี้นะคะรีบยืนอยู่กับ CEO เจ้าของ Master Franchise Hippopotamus นะคะคุณสิรินงนาถเรียวรากรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาละ Hippopotamus อะไรเด็ดจ๊ะ
ค่ะ เป็น signature ของเราจะเป็นเรียกว่า prime rib steak
พิเศษยังไง
ไซส์นี่ 1.2 กิโลเลยนะคะ พันธุ์ต้องเป็นพันธุ์ Black Angus สั่งตรงจากออสเตรเลียเน้นจะต้องเป็นวัวตัวเมีย
อันแอคตักด้วย เพราะ
เนื้อเขาจะนุ่ม
แล้ววัวนั้นรับประทานธัญพืช
ใช่ค่ะ
มาเป็นหนึ่งเมนูอะไรต่อคะ
ก็จะเป็น French Burger จะเสิร์ฟพร้อมโฟกาจะตับห่านชิ้นใหญ่ราดด้วย mixed berry sauce
โอ้ คือหลายๆเบอร์รี่ผสมกันไปและตัวนั้น
escargot
หาทานอร่อยยากนะคะเพราะว่าบางทีทำไปแล้วเหลือตัวกระจิ๊ดเดียวอันนี้มาเป็นตัวตัวกัดเข้าปากแล้วโอ้โหเคี้ยวได้อารมณ์อะต่อมาคะ
ใช่ ค่ะ เป็นบาร์บีคิว rib
พิเศษยังไงจ๊ะ
โอ้โหเนื้อเนี่ยจะร่อนออกจากซี่โครงเลยค่ะเคล็ดลับคือ
หมูที่นำมาใช้
วิธีการทำค่ะ
วิธีการทำ
ก็คือเราจะติดการอบ steam ก่อนที่จะเอาไปย่างนะคะ
ค่ะ
ทำให้เนื้อมันนุ่มแล้วก็มันร่อนออกจากกระดูก
ราดด้วยซอสอะไรคะ
เป็นซอสบาร์บีคิวเป็น homemade นะคะ
เป็น homemade ซอสบาร์บีคิวนะคะทุกเมนูที่
เฉพาะ ที่ hippo เท่านั้น
Hippopotamus นั้นสมควรกับการได้รับเป็นอะไร
ใช่
เลิศค่ะ
ถ้าอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมนะครับ เชิญมาได้ที่ร้าน Hippopotamus ตั้งอยู่ที่ถนน bangna ตราดภายในศูนย์การค้า mega bangna ชั้น1โซนน้ำพุ1ครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาดได้มาตรฐานของผู้ผลิตเขามีพันแบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากผู้ผลิตไปเลยครับ เพราะอร่อยอย่างเดียวไม่พอ ถ้าเป็นผู้ผลิตต้องอร่อยเลิศเท่านั้นครับ
เคล็ดลับอร่อยเลิศกับคุณดีในวันนี้ค่ะ เรามารู้วิธีการย่างเนื้อสเต็กที่ให้นุ่มแล้วได้รสชาติของเนื้ออย่างแท้จริง เมื่อเราได้เนื้อมาแล้วหรือได้ pork chop มาแล้ว มาเลยค่ะ เอา olive oil คือน้ำมันมะกอก หรือน้ำมันพืชที่ไม่ใช่น้ำมันปาล์มมาก่อนแล้วหมัก5 นาทีสำหรับผู้ที่คอเนื้อ อยากจะรู้รสชาติของเนื้อสัตว์จริงๆนั้น ไม่ต้องใส่อะไรลงไปเลยค่ะ น้ำมันพืชนั้นหรือน้ำมันมะกอกจะไปทำให้เจ้าเนื้อเนี่ยค่ะ นุ่มมากแล้วก็นำเข้าเตาอบนะคะรับประกันเลยว่าได้รสชาติอร่อยเลิศแน่นอนวันนี้ลาไปก่อนนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีค่ะ อร่อยเลิศค่ะ
Sunday morning rain is falling. Different cover share something. Clouds are showing up in moments unforgettable. It's to prepare more than I knew. But things just get too crazy living life gets hard to do. And I would gladly hit the road, give up and go if I knew that someday it would lead me back to you. That someday it would lead me back to you. That may be all I need, and I can see it all I see. I won't let you go free. Driving from Sunday morning, and I never want to leave. Fingers trace every time. Oh yeah. When you picture with my hand. Oh. Back and forth we play my friendship in a song. Things were still together. Well, that may be all I need. And I can see it all I see. I won't let you go With me, driving slow Sunday morning, and I never want to leave. But things just get so crazy living life just hard to do. Sunday morning rain is falling, and I'm calling to you. I think someday it'll bring me back to you. Find a way to bring myself back home to you. You may not know that maybe all I need. Darkness is all I see. Come on, let your voice with me. Driving slow Sunday morning, I never want to leave. That may be all I need. And darkness is all I see. Come on, let your voice with me. Driving slow Sunday morning, driving slow, yeah, oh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  yeah, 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 yeah. Driving slow Sunday morning. Sunday morning rain is falling. Different cover share some skin. Clouds are showing up in moments unforgettable. You wish you prepare more than I knew. But things just get too crazy living life just hard to do. And I would gladly hit the road, get up and go with you. That someday it would lead me back to you. That someday it would lead me back to you. That may be All I need, and I think she's all I see. Come on, let you go with me, driving slow Sunday morning, and I never want to leave. Fingers trace you every time. Oh, you say, can you take you with me? Oh, I can both be play my friendship in a song. Change the way they feel together. That may be all I need, and I can see it all I see. Come on, let you go with me, driving slow Sunday morning, and I never want to leave. But things just get so crazy living life gets hard to do. Got a moment when it's falling, and I'm calling out to you. I think someday that'll bring me back to you. Find a way to bring myself back home to you. You may not know that maybe all I need, that she's all.
เมื่อ10 ปีก่อนครับ สมัยที่ผมและดีเจทีเคจัดคลื่นวิทยุด้วยกัน หลายๆครั้งเราจะนั่งกินข้าวคุยงาน และก็ปรึกษาความทุกข์ต่างๆด้วยกันครับ และวูดดี้ส่วนใหญ่ก็มักจะเลี้ยงข้าวพีเคเสมอครับ วันนี้เป็นโอกาสดีครับ ที่เราจะย้อนรำลึกบรรยากาศเก่าๆคุยกันแบบเพื่อนซี้สุดๆ ที่ไม่เคยเห็นในเกิดมาคุยเทปไหนแน่นอน แล้ววูดดี้ขอบอกนะครับว่า มื้อนี้พีเคขอจัดหนักเลี้ยงวูดดี้เองครับ
2 ปีแล้ว เอา
ไม่จริงอ่ะ คุณไม่รู้จักผมดี
12 ปีแล้วนะ
กูกินอะไร
แซลมอนสลัดครับ ถูกหนึ่งไหม Grill rib bone แล้ว pork chop ให้ผม ขอ600 กรัมนะครับ แล้วก็ขอ medium rare วันนี้ลงเย็นนี้ผมด้วยกันนะครับเพราะว่า10 ปีก่อนวูดดี้เคยเลี้ยงผม
คบกันมา 12 ปีเต็มๆ ทีเคยังรู้ใจผมไม่เคยเปลี่ยนจริงๆอาหารก็มาเสิร์ฟแล้วเลยครับ โอ้น่ากินมาก
หนึ่งสอง ร้านนี้ Hippopotamus เขาบอกว่าสเต็กอร่อยมากและสิ่งที่บนโต๊ะนี่ก็คือ pork chop อันนี้สำหรับคนที่ไม่กินเนื้อนะครับแต่สำหรับพ่อวูดดี้เนี่ยผมสั่ง ribeye on the bone มาให้เนื้อ โอ้ ดูสิครับคุณผู้ชมอะไรแดงๆ
เดินช้อปปิ้งแล้วกินข้าวแล้วมาถึงกิจกรรมที่เราสองคนไม่เคยทำร่วมกันมาก่อนครับ
Chissà se un samba potrà portarmi da te, chissà se un samba sarà a riavvicinarmi a te, chissà se un samba vivrà in armonia con me, chissà se un samba verrà a prendere anche te. Io l'altra notte mi svegliai, parlavo nel sonno e certo non sono stata io a tormentarmi, e se ci pensi lo saprai. Parlavo di te, un giorno non ti ho visto più, qual è il tuo nome? Sei felice di essere quello che sei, se chiuderai gli occhi vedrai, non rimpiangi i giorni che passano, non credo tu possa oramai. Noi siamo stati mai così vicini e così seri, oltre la sole sembra ieri che aspettavi me. Io non ti sentirò, ma spero che tu sia felice, che nel tuo angolo di pace un altro samba c'è. Posso pensare solo che rimango da sola, se poi ti resta solo, sai, un po' si piange, perché non è la tua virtù pensare al futuro, se per futuro siamo noi, l'idea mi piace. Sei felice di essere quello che sei, se chiuderai gli occhi vedrai, non rimpiangi i giorni che No, non credo tu possa oramai. Che siamo stati mai così vicini e così interi, chiusi nel sole sembra ieri che aspettavi me. Io non ti cercherò, ma spero che tu sia felice, che nel tuo angolo di pace un altro stanza te.